หวัดดีเนี่ยชีวิตกู EP 4 4ป่าวะ ไม่ได้หายไปไหน ช่วงนี้ผมแม่ง ทำภารกิจทัวร์คอนเสิร์ตในห้องนอน หลายที่ฮะ หลังจากที่เราผ่านปีใหม่มาแล้วเราใช้ รายได้ในส่วนนั้น กินเยอะแยะ แล้วก็ ในเดือนนี้ก็แทบจะไม่เหลือรายได้ วันนี้เราจะมาทำอะไรกินกัน ผมกะว่าจะเล่น เนื้อแม่งเลย เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษ <coughs> เขามาจากแดนไกล ก็ เดี๋ยวรอเขามาก่อน เดี๋ยวเราไปทำ อะไรอร่อยๆกินกัน ขอบคุณที่ยังติดตามครับ สวัสดีครับ
ครับ
นี่คือแขกรับเชิญของเราครับ
กินข้าว กินข้าว กินข้าว
ก็จะมาทำอะไรกินกัน กินอะไรดีฮะ
อะไรดีสเต็ก
แมนพูดอะไรหน่อยดิพูดอะไรหน่อย
สเต็ก
กินสเต็ก
กินอะไรดีครับ
กินสเต็ก ตอนนี้กินได้ทุกอย่างเลย
กินสเต็ก ทำไมฮะ หิว
หวานหวาน
มีแต่คนหิวฮะ มีเนื้อกี่ก้อนเนี่ย
เฮ้ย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 เนื้อบ้านมี
ใจเย็นใจเย็น โอเค เดี๋ยวเราไปทำสเต็กกันครับเรามาอยู่กันที่508
โอเคครับ
Radio Rap ผมเชฟเกียร์ครับ
ขจรศักดิ์เข้าครัวครับไม่ใช่เชฟครับ
คุณท้าผมเรื่องการทำอะไรนะครับ
สเต็กสเต็ก
สเต็กครับ เรื่องการทำสเต็ก
เรื่องเนื้อเนี่ย
เรื่องเนื้อ
ยอมไม่ได้เลย
ยอมไม่ได้ครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับศักดิ์ศรี
ใช่
เนื้อวันนี้ผมรับประกันว่าควันมันต้องเยอะแน่นอน มาก ควันมันต้องเยอะ แน่ๆ ถามว่าตัดสินกันยังไง เรามีผู้ชิม2ท่าน
สาม
3 มีใครบ้างครับ
เมียมึงอีกคนเนี่ย
โอเคครับ อย่างแรกเลยก็คือเรามีอะไรนะครับ มีหมูนี่เนื้อหมูเป็นเนื้อหมูอะไรนะครับ
สันนอกวะ
สันนอกใช่ครับสันนอก คือตามจริงเนี่ยผมซื้อมา2แผ่น แล้วคือพอมารู้ว่าคุณท้าจริงเนี่ย ผมก็เลยปาดแม่งให้แม่งเยอะๆดูเยอะไว้ก่อน
แต่มันก็โอเคชิ้นมันก็โอเคเอาจริงๆเออ
ใช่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 ไหม ครับแล้วปาดมันแล้วก็ได้อยู่โอเค เป็นหมู สันนอก แล้วก็ส่วนเครื่องปรุงเนี่ย อันนี้เครื่องปรุงของเรา
จะตามแล้วแต่สูตรของสูตรเฉพาะ
แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันใช่ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มทำเรา แนะนำผู้ชิม
อ่า
ทั้งสองท่านก่อนนะครับ ที่จะมาชิมเป็นกิตติมศักดิ์วันนี้เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าใครเป็นเชฟอันดับหนึ่งนะครับ
ครับผม
รสชาติต้องสำคัญใช่ไหมครับ โอเค เชฟอันดับผู้ชิม
คนแรกคนแรก
คนแรกครับผม
ผมครับไม้ครับ
ไม้พิรมพรไม้พิรมพรไม้พิรมพร
ไม้ภิรมย์พร
ใช่ไหมครับ
ไม้ครับใช่ครับผมวันนี้ผมรอกินอย่างเดียวครับ
ครับ
รอมาเพื่อกิน
ครับผม
ใครทำไม่ดีก็หยุดทำอาหารไปเลยครับ
ครับ
เลิกทำไปเลย
ครับ แพ้เลิกแรปใช่ไหมครับ
รสชาติมันสำคัญครับ
โอเคครับ เรามา เริ่มกันเลยครับผมนี้เรากำลังหาวัตถุดิบกันนะครับผมที่อย่าลืมอธิบายวัตถุดิบด้วยนะครับว่าใช้อะไรบ้าง โอเคครับ
อันนี้ก็ขอเป็นเนื้อหมูก่อนเลยแล้วกัน
โอเคครับผมก็เป็นเนื้อหมูเหมือนกันครับผม
แต่คนละสาม
โอเคได้ครับผมเลือกชิ้นที่มัน เล็กหน่อยครับเพื่อขนาดตัวของผมก็ไม่ใหญ่มาก
มันก็จะเหมือนอวัยวะนะ
แต่ว่าอย่างอื่นมันก็วัดกันไม่ได้ครับ คนละ3นะครับ
ได้
อย่าโกงนะฮะ
เฮ้ย
อย่างแรกนะครับผมก็จะ ใส่ นมก่อนเลยนะครับ ผมใส่นมลงไปครับ
อันนี้อันแรกผมก็ใส่เกลือครับ ใช้เกลือมาไม่ใช่ผงชูรสนะ
ครับเกลือครับตามด้วยของผมก็ใส่เกลือเหมือนกันนะครับ เป็นคนมีระเบียบเรียบร้อยนะครับก็ต้องใช้ช้อนตวงนะครับ
โอ้ยสัตว์ดิสเครดิตกูอีก แน่แน่
ซอเบครับซอเบมาเอง
ผมก็จะใส่ไปพริกไทยนะครับ
ครับผม ผมใส่เนื้อเสร็จแล้วตอนนี้ผมก็มาหาน้ำตาลนะครับ ผมเป็นคนติดหวานนะครับขาดหวานไม่ได้ พี่ฟุกใส่อะไรไปบ้างนะครับ
ใส่เกลือพริกไทยครับแล้วก็ใบกัญชาฝรั่งใบกัญชาฝรั่งใบกัญชาฝรั่ง
ไฟกัญชาฝรั่ง
ไม่ใช่ ใบอะไรวะ
ใบออริกาโน
ออริกาโน
ผมใส่ผงชูรสลงไปนะครับ
คนใส่ผงชูรสเนี่ยถือว่าแม่งทำอาหารไม่เป็นเว้ย
ก็ว่ากันไปครับเพราะว่าถ้าไม่ใส่แม่งก็จะไม่อร่อยนะครับ
ดูกัน
ตอนนี้ผมก็ใส่พริกไทยนะครับปกติก็คือมันจะเป็นเม็ดแล้วก็ค่อยมาตำให้ละเอียดอีกทีแต่ว่าผมคิดว่ายังไงมันก็ทำให้ละเอียดอยู่ดีก็เลยใส่พริกไทยป่นไปซะเลยครับ
ผมเลือกเป็นพริกไทยแบบหยาบหน่อยเพราะว่ากลิ่นมันผมว่านะกลิ่นมันในนี่กว่า แล้วสวยแล้วล่ะสวยงาม
ก็ผมก็ไม่น้อยหน้านะครับเขาใส่บ้างผมก็ใส่ครับ ก็ใส่เป็นพริกไทยหยาบด้วยนะครับหน่อยนึง เพื่อให้รสชาติมันดูไม่ล้าหลังเกินไปไอ้ตั๊ด ไอ้ตั๊ดพริกไทยหยาบครับ เจอ ขวดหนึ่งที่มีคุณค่าทางโภชนาการอาหารมาก
น้ำมัน
หอย ผมใส่เข้าไปนะครับ
หมักทำแดดเดียววะเนี่ย
โอเคนะครับผมใส่น้ำมันหอยลงไปแล้ว โอเค อย่าแซวฮะ
รอชิมไปเลยพวกมึงอะ
ฮะก็หน้าตามก็จะเป็นอย่างนี้นะครับพอผมใส่แล้วปุ๊บทีนี้ก็ด้วยฝีมือครับผมจะขยำมันนะครับ โอ้ผมรู้สึกหอมจริงๆเลย
ล้างมือ
ล้างแล้วฮะ โอเคผมทำการคลุกมันนะฮะ โอเค ผมล้างมือแล้วนะฮะไม่ต้องตกใจฮะ
มันก็ต้องล้างอ่ะ เนี่ยดูแบบมันแตกต่างกันมากเลยอะ
ตีสกายนิ้วไปจับอะไรมาป่ะครับ
จับ
ผม เพื่อความเข้มข้นนะครับเราก็ต้องทำให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ เอาเฮียลืมทุบเนื้อเอาเฮียลืมทุบเนื้อเอาเฮียลืมทุบเนื้อ ไม่เป็นไร
เออไหวเฮีย
1-1เท่ากันนะเสมอ ปกตินี่คุณซีสกายคุณกระจรศักดิ์นี่คุณ ทิ้งเนื้อไว้ประมาณกี่นาทีครับ
ทิ้งมากไม่ได้ครับเนื้อมันจะแห้งครับ
อ๋อ มันต้องชุ่มชื้นตลอดเวลา 1-0 โอเคครับผมขออนุญาตไปล้างมือกันนะครับ มี
เสพ
ตะหลิว
เฮ้ย
เผื่อต้องใช้
แฟน
มีตะหลิวแล้วก็มี
คือเราผ่อนคลายก่อนกินอาหารครับ
ฮะหลังจากที่เราต้องรอหมูมันเข้าที่นะครับอย่างต่ำเป็นเวลา
15 นาทีครับ
15 นาทีถ้าคุณอยากให้มันเข้มข้นกว่านี้ก็มา30หรือ1ชั่วโมงก็แล้วแต่นะครับ ครับตอนนี้เราก็มา
เป็นคนไหนวะเกียร์
Oh, come on!
Come on
I'm a lot of things,
ได้ปะ
เฮ้ย
but I am
ได้ปะ
ของคุณไหนวะ
not your lunch.
ไปไหนเกียร์
ของคุณไหนวะเฮ้ยเกียร์บางจอพี่อะเกียร์เดี๋ยวอาหารเราก็จะไม่ทำอาหารกันแล้วนะครับเราก็จะเล่น
เกียร์เกียร์
ของพี่ไม้พี่ไม้
เกมกันยาวๆ
เล่นเกมดีกว่าครับอาหารไม่ทำแล้ว
ครับหลังจากที่เราหมักกันได้ที่เป็นเวลา15นาทีแล้วนะครับผมว่าเครื่องมันน่าจะเข้าเนื้อแล้วนะครับดูของคุณซีสกายนะครับก็โอ้น่ากินกว่ากูเยอะเลย เดี๋ยวคือตอนนี้เนี่ยผมกระทะมันมีอันเดียวต้องมาเรียกว่าใครจะ
ก็ต้องขอสปอนเซอร์
ได้ก่อน ฮะ
ขอสปอนเซอร์
ก็คือเอางั้นผม เริ่มก่อนก็ได้
ให้เกียรติให้เกียรติ
ให้เกียรติให้เกียรติครับถ้าเป็นแรปก็ต้องเป่ายิงฉุบแต่ผมเสียสละ
ใช่ มึงด้วยส่วนสูงอะไรอย่างเงี้ยให้เกียรติ
โอเคโอเคได้ครับโอเคนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยเริ่มแรกนะครับผมก็จะมาทำให้กระทะมันร้อนนะครับการที่จะทำสเต็กนะครับจำไว้ว่ามันต้องใช้ อุณหภูมิที่ ต้องดูมันตลอดเวลานะครับว่ามันจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับน้ำมันนะครับปกติมันจะใช้น้ำมันมะกอกแต่ว่าวันนี้เราไม่มีนะครับ เราก็มาใช้น้ำมันพืชแทนนะครับ ชิ้นแรกผมจะถูกนำมันลงไปนะครับผมโอเคฟังเสียงนะครับผม1 2ชาครับชา ค่อยๆมาครับ ค่อยๆขึ้น แวบลงไปครับโอ้โห แม่งน่าแดกมากครับต้องอวยไว้ก่อนครับแรปเปอร์ต้องอวยตัวเอง ดูความ หอมของมันโฟกัสด้วยฮะโอ้โห เยี่ยมไหมครับ เหลืองอารามเหลืองอาราม ทรมานใจคนอยู่ดึกครับ เยี่ยมครับเยี่ยมครับโรยเจ้า พริกไทยดำมันลงไป ด้วยนะครับผมเพื่อความซับซ่าในการกินนะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่ามันต้องมีการแพ้การชนะเกิดขึ้นใช่ไหมครับ ใครแพ้คนนั้นต้อง
กินน้ำปลาสัก2 ช้อน
กินน้ำปลา2 ช้อนโตๆนะครับมาอยู่บนจานแล้ว เยี่ยเยี่ย สวยมาก
ครับผมอันนี้มาถึงตาผมละอันนี้ผมไปใส่นี่เพิ่มมาด้วยกระเทียม ใส่มา3 หน่วย เพราะว่าผมว่านะมันน่าจะ ถ้าลองเอาไปทอดในน้ำมันแล้วไอ้นี่ไปใส่เนี่ยผมว่ามันน่าจะได้กลิ่นของกระเทียมด้วยนะ
ครับน่ากินน่ากิน
ไม่ใช้อะไรใช้มือเลย
อ๋อ ดิบๆนะครับดิบๆก็มีการวางเป็นแนวเส้นแวงนะครับ
อะไรของพวกเนี่ย ยังไงก็ชนะใสดูเลยนะดูคนทำ ไม่มันต้องอยู่กับอาหารของตัวเองต้องใส่ใจไปให้สุดมึงเข้าใจป่ะไอ้เกียร์
โอ้โคตรขิงอ่ะคือที่เฝ้าอาหารเพราะอะไรกลัวมันไม่อร่อยใช่ไหม
ไม่
เดอ
นะ ชิ้นมันพอดีไว้เหมาะที่จะเป็นแบบว่าสำหรับหนึ่งคนอะไรอย่างนี้ ต้องไปใส่เพิ่มเหมือนแม่งหรอกแบบ พริกทงพริกไทยเพิ่มของมันดีอยู่แล้วใส่เพิ่มทำไมวะ นะ
เป็นการทำให้กลิ่นไอของกระเทียมระเหยขึ้นมา
เออ
เนื้อ
ไม่มากก็น้อยอ่ะผมว่า
ไม่มากก็น้อยครับ
ดูเด็กนะ
อ๋อหลังจากที่เรา
เหี้ย
ทำอะไรเรียบร้อยนะครับสเต็กแล้วก็มีไส้กรอกนะครับแล้วก็จะเอามาให้กับ กรรมการผู้หิวโหย
กรรมการทั้งสาม
นะครับผมกรรมการของเราก็พร้อมที่จะกินแล้วใช่ไหมครับ ครับผมคือหิวแล้วตอนนี้เดี๋ยวเรา ครับผมเดี๋ยวเราไป ให้กรรมการชิมเลยโอเค ครับ
MC-KING ก็ ดูจากเนื้อที่เขาทอดมาก็ มี
อันนี้เขาผ่านการกริลมา
อ๋อมันก็แบบว่า เดี๋ยวจิ้มเนื้อแป๊บนึงนะครับแล้วก็ โอเคครับเดี๋ยวผมนะครับเด็กๆเอามีข้าวด้วยนะ
เอ้ยจัดได้หิวอ่ะ
รสชาติมันก็แบบว่าละลายในปากเลยนึง
เดี๋ยวผมลองบ้างนะฮะ ตัวนี้
นักวิจารณ์อาหาร
ตัวนี้สันนอกนะครับมาจากออสเตรเลีย
แล้วสั่งในที่แถวไหนครับ
ออสเตรเลียหลังมอครับ
โอเคอันนี้เนื้อสันนอกนะครับเดี๋ยวสันดานขอชิมก่อนนะฮะ
รู้สึกไงบ้างฮะ
มันมีละลายข้างในด้วยนะ
อืมรสชาติมันคล้ายๆตั๊กแตนทอดนะ
เคี้ยวแล้ว เคี้ยว แล้วมันละลาย ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้ว
เอามาของผมบ้าง
มา เป็นของกระจร คิดว่าอันนี้น่าจะกลิ่นดีกว่า
อร่อยอร่อยครับอันนี้กลิ่นแรงกว่า
ใช่กลิ่นมันรู้สึกถึงของกว่า
เพราะว่ามันมาจากกระเทียมใช่ไหมครับ
เพราะว่าเราหิวมากไงต้องชิมอะครับ
เออได้กลิ่นนะได้กลิ่น
อืม
เลย
เป็นไงครับ
กูว่ากระเทียมไปแล้ว
อือหือ มันคนละอย่างกันเลย
คนละ feel เลย
คนละอย่างกันมากๆอ่ะ
อืม
อันนี้มันจะละลายในปากเว้ย อันนี้มันจะเป็น feel แบบ
เคี้ยวกิน
หอมอ่ะ อันนี้หอมแบบหอมดีเลยอะ
อือฮึ
อาจารย์บ้างครับผม
เดี๋ยวผมลองบ้างนะครับ เขาบอกตัดสินยากนะครับ
ยังไงครับรู้สึกไง
ยังไม่ได้เคี้ยวเลยบ้า
อ๋อ ตอนนี้เข้าปากไปแล้ว
กลืนเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ผมตัดสินใจมาแล้ว อันเนี้ยเหมาะจะกินกับข้าวเจ้าครับส่วนที่เหมาะจะกินกับข้าวเหนียว
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
สัตว์เนี่ย
ถูกถูกถูกใช่เลยใช่เลยกูว่างั้นแหละ
จริงๆของพี่ฟุกอ่ะ มันจะหอมเลยหอมกลิ่นมันขึ้นจมูกเลย ว่าเพราะกระเทียม
ใช่ใช่
อันนี้สุกๆเหมือนมันเหมือนว่า
ถ้าจริงๆอ่ะถ้าเอาอันนี้นะ
เนื้อย่าง
ทอดทอดแบบเนี้ยแล้วมาโปะกระเทียมว่าอันเนี้ยน่าจะแดก
อย่าขิงดิ ครับก็มาถึงมุมคนที่แพ้คนที่ชนะนะครับแล้วก็คือกรรมการบอกว่า ไม่มีใครแพ้ใครชนะเพราะว่ามันต่างกันสิ้นเชิงให้พี่ฟุกช้อนหนึ่งแล้วก็พี่ฟุกให้ผมช้อนหนึ่ง
ไอ้ที่มันไม่ได้น้อยๆเลยนะมันอ้วกได้เลยนะเกียร์กูบอกให้มึงเคยแดกน้ำทะเลป่ะ
เคย
เออเออ
จัดไป เฮ้ยโอ้โหพี่
โอเคเว้ยเกียร์
น้องๆทางบ้านอย่าทำตามนะครับ
อย่าทำตามนะครับ
ครับ
ทำตามนะครับ
ให้มันเป็นไปทีละคนๆไป
ใช่ครับ
หนึ่งสองสาม
1 2 3
ดูหน้าครับดูหน้าดูหน้า
โอ้
โอเควันนี้เราก็ พอละชีวิตกูโดนน้ำปลาไปนี่โคตรชีวิตเลยจริง
อร่อยจริง
ชีวิตมึงอ่ะแต่กูก็ต้องไปเกี่ยวกับชีวิตมึงด้วยไง
ครับ EP หน้าติดตามว่าเราจะมาทำอะไรกันนะครับขอบคุณมาก
ชีวิตกูจริงๆ
See you bro เจอกันครับ
ครับ